ในคอลลี่เจนะคะ นอกเหนือจากจะมีคอลลาเจนแล้วนะคะ ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมากอีกถึง 12 ชนิดด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเจ้าคอลลาเจนกันก่อนค่ะสำหรับคอลลาเจนนะคะ ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเองค่ะ เนื่องจากว่ามีการใช้มาอย่างยาวนานนะคะ มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็สกัดมาจากปลานะคะ คอลลาเจนเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากการช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ เขายังช่วยในเรื่องของการช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ความยืดหยุ่นให้กับผิวอีกด้วยค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ คอลลาเจนเนี่ยไม่สามารถถูกดูดซึมได้ค่ะ แต่ว่าในกระบวนการสมัยใหม่นะคะ เราปรับให้คอลลาเจนนะคะ มีขนาดอนุภาคที่เล็กลงค่ะ แล้วก็ตัดเขาออกมานะคะ เป็นเปปไทด์นะคะ ในคอลลาเจนเนี่ยเรียกว่าคอลลาเจน tripeptide ค่ะ ก็จะถูกผูกต่อกันนะคะ ด้วยคอลลาเจนกับกรดอะมิโนเนี่ยนะคะ มากถึง 3 ชนิดเลยค่ะ ในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวจึงเห็นผลได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ในเรื่องของผิวพรรณของคนเราค่ะ แค่ความยืดหยุ่นกับความชุ่มชื้นอาจจะยังไม่เพียงพอนะคะ เพราะว่าเราต้องเจอกับสารอนุมูลอิสระในทุกๆวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะเป็นพิษต่างๆนะคะ หรือแม้แต่ว่าแสงไฟหรือการรับประทานอาหารของเราค่ะ ก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจึงจำเป็นต้องรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของการเสริมฤทธิ์ของเขานะคะ ในการกำจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายค่ะ มารู้จักกับตัวแรกกันนะคะ นั่นก็คือ Acerola Cherry ค่ะ ใน Acerola Cherry เนี่ยนะคะ มีวิตามินซีที่สูงค่ะ ทำให้เจ้าตัววิตามินซีเองเนี่ยนะคะ ไปช่วยในเรื่องของการกำจัดอนุมูลอิสระได้ค่ะ แต่ว่าวิตามินซีตัวเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอค่ะ เนื่องจากว่าวิตามินซีเนี่ยเขาช่วยกำจัดอนุมูลอิสระแค่ในบริเวณที่เป็นน้ำเท่านั้นค่ะ ในบริเวณที่เป็นเซลล์ในร่างกายของเรา หรือว่าบริเวณที่เป็นไขมันในร่างกายของเราเนี่ยเขายังไม่ได้ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจำเป็นต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่นๆ เข้าไปช่วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์ Q10 นะคะ หรือว่าจะเป็น resveratrol นะคะ หรือว่าจะเป็นจากเซรามายต่างๆนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยทำให้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ค่ะ ก็ช่วยทั้งในเรื่องของเซลล์ผิวของเรานะคะ เซลล์ในร่างกายต่างๆ รวมไปจนถึงในเลือดด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆเนี่ยมีความสำคัญกับร่างกายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในคนเรานะคะ พออายุเริ่มเข้าเลข3เนี่ยนะคะ อนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ลดปริมาณลงเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงมีความจำเป็นมากๆค่ะ ที่เราจะต้องเติมสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายค่ะสำหรับเจ้าคอลลี่เจเนี่ยนะคะ สามารถผสมกับน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นนะคะ รับประทานได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงวันละ 1-2 ซองเท่านั้นค่ะ